แม้ว่าเรื่องของการเกิดที่ลดลงต่อเนื่องนั้นดูจะเป็นปัญหาวิกฤตประชากรของไทยนะคะ แต่ถ้าเราไปตั้งคำถามกับแรงงานที่เขาอยู่ในภาวะที่พร้อมมีลูกแล้วเนี่ยกลับพบว่าส่วนใหญ่บอกว่าไม่อยากมีลูกนะคะ ในตอนนี้นะคะ ปัจจัยก็มาจากหลายเหตุผลเรื่องค่านิยม เรื่องการไม่มีสวัสดิการรองรับ โดยเฉพาะแรงงานหญิงหลายคนที่พูดตรงกันว่าการเป็นแม่ยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆค่ะ ติดตามจากคุณสุชาดาแก้วนางค่ะ
การไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูก ค่าครองชีพที่สูงและอายุที่มากแล้ว เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หญิงวัย สี่สิบแปด ปี ที่ทำอาชีพแม่บ้านคนนี้ ไม่ต้องการที่จะมีลูก แม้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเธอพยายามมาหลายครั้งที่จะมีลูกสักหนึ่งคน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสวัสดิการของรัฐที่ไม่เพียงพอ ทั้งเงินอุดหนุนเด็ก การลาคลอด และสวัสดิการที่จำเป็น ที่ยังไม่มีหรือมีน้อยเกินกว่าจะเลี้ยงเด็กสักคนให้มีคุณภาพได้
ทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างคือแพงไปหมดแล้ว แล้วก็ จะเลี้ยงเด็กแต่ละคนนะคะ มันต้องใช้เงินนะคะ คือไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้คือไม่ดีเลย เศรษฐกิจแย่มากเลยค่ะ ข้าวราดแกงอย่าสตาร์ทก็อย่างเช่นก็ สี่สิบห้าสิบ บาทเข้าไปแล้วค่ะ ไหนจะถ้าเกิดเรามีลูกตอนนี้ไหนจะค่านมค่าแพมเพิร์สค่าอะไรก็คือต้องใช้เงินค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เงินหมดเลยเพราะเราก็คือต้องไม่ไหวอะค่ะ ไม่ไหวจริงๆ
มุมมองนี้ไม่ใช่เพียงเธอคนเดียวที่คิดแบบนี้ แต่แรงงานหญิงหลายคนก็มีค่านิยมที่เปลี่ยนไป มีมุมมองว่าไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวหรือมีลูก ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ที่พบว่าแนวโน้มการมีลูกของแรงงานหญิง ลดลงจากเหตุผลหลายปัจจัย ทั้งการทำงานที่หนัก โดยพบว่ามีแรงงานหญิงทำงานเกิน สี่สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้น จากร้อยละหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งส่งผลต่อความเครียดและความกังวลต่อการตัดสินใจมีบุตร ถัดมาเป็นเรื่องของค่าจ้างจากการทำงาน ที่แรงงานหญิงจำนวนมากถูกกดค่าจ้างให้ต่ำกว่าแรงงานชาย รวมถึงการขาดสวัสดิการที่เพียงพอต่อการเลี้ยงลูก เช่นประกันสุขภาพ การลาคลอด และสวัสดิการช่วยเหลือบุตรในครอบครัว นอกจากนี้สภาพเศรษฐกิจถดถอย ค่าครองชีพที่สูงขึ้น อาจทำให้แรงงานหญิงยุคใหม่ตระหนักถึงภาระที่เพิ่มขึ้น อาจไม่มีความสามารถในการเลี้ยงดูเด็กได้อย่างมีคุณภาพ กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่ทำให้ตัดสินใจไม่อยากมีลูก
แม้กระทั่งคนที่มีรายได้เนี่ยก็อาจจะมองว่าตัวเองไม่มีขีดความสามารถที่จะเป็นแม่ได้ เพราะความคาดหวังของความเป็นแม่สูง แต่ว่าปัญหาของความเป็นแม่เนี่ยในสังคมไทยในปัจจุบันก็จะมีภาพในลักษณะว่าคนรุ่นใหม่อาจจะมีมุมมองต่อการเป็นครอบครัวแตกต่างกันไปนะคะ การใช้ชีวิต อยู่กับคู่ของตนโดยที่อาจจะไม่มีบุตร อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่ง
ทางออกที่จะเปลี่ยนความคิดให้แรงงานหญิงอยากมีลูกเพิ่มขึ้น หัวหน้าฝ่ายขับเคลื่อนนโยบายด้านสตรี มูลนิธิเพื่อนหญิง มองว่าสวัสดิการคือสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการเพิ่มวันลาคลอดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพื่อให้ผู้หญิงสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครบ หก เดือน รวมถึงการเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดที่เพียงพอ ที่สำคัญคือการมีสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กให้กับแรงงานหญิงที่ต้องกลับไปทำงาน
ควรจะมีการขยายสิทธิ์ลาคลอดเนี่ยนะฮะไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งเป็นมาตรฐานขั้นสูงของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กร องค์การอนามัยโลกนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็น เป็นสิ่งที่คิดว่า ถ้าทำได้เนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจให้กับตัวของคนหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยแรงงานเนี่ยอยากจะมี อยากจะมีลูก
อัตราเด็กเกิดใหม่ที่ต่ำกว่า ห้าแสน คน และมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องในปัจจุบัน เป็นตัวเลขที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ และมูลนิธิเพื่อนหญิงมองว่า เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการเลือกไม่มีลูกของคนไทยยุคใหม่ที่เพิ่มมากขึ้น หากยังไม่มีการออกนโยบายกระตุ้นให้คนไทยมีลูกได้จริง ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการขาดแคลนประชากรวัยแรงงานในอนาคต สุชาดาแก้วนางไทย พี บี เอส รายงาน